안녕하세요 พบกับ channel ธนาฮิโอเคเกมนะคะ เราอยู่กันหน้า เว็บเกมใน Roblox นะคะ เราอยู่เกมผึ้งนะคะ ในเห็นว่ามันอัปเดตมาเราก็เลยเกิดเข้ามาดูนะคะ มันเห็นว่าอัปเดตมาเนาะอะไรประมาณนี้ เราเข้าไปในตัวเกมกันเลยค่ะ ว่ามันยังไงกันเนาะ หลายคนไม่ต้องสงสัยนะว่าเวลาเราอัดคลิปรอบเนี้ยทำไมมีรูปตัว VTuber ของเราด้วย คือว่า เรา ให้มันมีแบบ รูปนิดนึง คือแบบคลิปเก่าๆแบบเราอัดจากแอปนี้เนาะตัวนี้มันก็ไม่มีรูป อยู่ตรงเนี้ย มันก็ดูแบบเบื่อๆอะไรอย่างนั้นเนาะ นี่ก็เป็นเกมผึ้ง เล่นได้มา เล่นได้ทุกไม่ทุยไม่ใช่แล้ว มันเป็น ทุยไม่ใช่แล้วเล่น มานานแล้วเกมเนี้ยแบบเนี้ยด้วย เล่นมานานแล้วนี่ตัวเรา แต่เล่นทำไมออกเถอะ ทุยไม่ใช่ สุขสันต์วันโกหกนะคะ วันนี้เป็นวันโกหกเนาะ เราจะไปรถเล่นไป ออกไปข้างนอกสู่ว่างๆไอ้ไกลพ้นอุ้ยอัปเดตมาใหม่ นี่คือหน้าอันนี้น่าจะเป็นอันนี้นะคะ เราก็ทำเก็บน้ำผึ้งนะคะ เราเก็บน้ำผึ้งเนาะหรือเก็บจากตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือเก็บจากตรงนี้ก็ได้นะ มันจะมีดอกไม้ให้เก็บนะคะ อันนี้คือดอกไม้ที่เพื่อนเราเก็บนะคะ มันจะขึ้นคำว่าให้เก็บนะคะ มันจะเก็บอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวจะกินของลายสีของผึ้งนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกระเป๋า อันนี้ก็ทวิตเตอร์นะคะแต่อย่าไปสนใจทวิตเตอร์เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นปุ่ม ปิดพวกเสียงอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ไม่ได้เหมือนกันนี้เหมือนเดิม <laughs> พูดผิดตลอด เราก็ดูดน้ำผึ้งไปเรื่อยๆนะคะ ดูดจนกว่าตรงเนี้ยเราจะเต็มนะคะ เราก็ไปขายตรงนู้น เราซื้ออัปเกรดกระเป๋าข้างบนนะคะ แล้วก็ตัว ของเรานะคะ อัปเกรดข้างบนนะคะ ขอเก็บ น้ำผึ้งอันเล็กๆก่อนนะ เราขอเก็บก่อน อร่อย <laughs> น้ำผึ้งอร่อย เก็บอันเล็กๆมันจะใครที่เพิ่งเริ่มใหม่แล้วก็แนะนำเก็บอันเล็กๆอย่าไปเก็บอันใหญ่นะคะ ตรงเนี้ยเรามันจะเต็มง่ายเนาะอะไรประมาณนี้ ถ้าเราเต็มแล้วเนี่ยนี่ตรงนี้ เราบินมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ดิ่งไปตัวเดิม ตรงที่เดิมอ่ะ <laughs> ทุยพูดอะไรของฉันไว้เนี่ย <laughs> พูดผิดนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็น แมปนะคะ แล้วเราจะพาขึ้นไปข้างบนนี้ อันนี้คือเราอัปเกรดนะคะ เราใช้ตรงน้ำผึ้งตรงข้างล่างเนี้ยอัปเกรดเนาะ เราก็อัปเกรดไม่พอเราก็ขาย จนกว่ามันจะอัปเกรดได้ มีคนเด้งมา หนึ่งคนนะคะ อันนี้คืออีเวนต์นะคะ เราจะกดให้ดู อันนี้คืออีเวนต์นะคะ เราก็เก็บตามที่ หมีมันบอกนะคะ กระตุกนิดนึง ไม่ใช่กระตุก เงียบ ผึ้งชนิดไหนเนี่ย ร้องอย่างนี้ <laughs> ผึ้งชนิดไหนอ่ะ ร้องแบบนี้ ไม่ใช่ผึ้ง เพื่อน ฉันขอนะ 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 อย่ามาแย่งนะ ฉันขอ น้ำหวานหน่อย ถ้า เหมือนผึ้ง เสียงมันเหมือนผึ้งเลย ถ้าเป็นเสียง นั่นมัน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ดินนี้พิษภัยมากมี ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ พิษภัยมากมี ผึ้งได้กิน ได้ฝัน ผึ้งได้กิน เดี๋ยว แล้วเพลงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์มาจากไหนอ่ะ <laughs> เราจะอัปเกรด ร่างกายนะคะ เราอัปเกรดกระเป๋าเนาะ ให้มันบรรจุได้เยอะกว่านี้ เวลาเราเก็บ น้ำหวานน่ะ น้ำหวานอะไรอย่างนี้ เราก็เก็บได้เยอะ อะไรประมาณนี้เนาะ นี่คือ แบบ จำลองเป็นผึ้งกิน น้ำหวานจากเกสรดอกไม้นะคะ มันก็โตขึ้นไวนะคะ มีคนเด้งมา มีคนติดตามนะคะ เขาเด้งมานะคะ เขาเด้งมาเนาะ ไม่เอา เราไม่เอา เราเอาอันเล็กดีกว่า โอ้โห แป๊บนึงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ยังอีกเหรอ ยังจะให้อัพอีกเหรอ อัพจนบานเบอะแล้วเนี่ย ไปเพื่ออันนี้เพื่อนกินเหลือนะคะ เพื่อนเรากินเหลือเนาะอะไรอย่างนี้ โอ้ย ตัวอืดไปไม่ไหว
ได้ได้ ไม่มีอะไรได้
เออ ขึ้นช้า เออขึ้นตัวช้านิดนึง ขึ้น เหนื่อยเคลื่อนตัวช้านิดนึง โอเค อ้าย ตัวฉันเหนื่อยเอ้ยเอ้ยโอ้โหกว่าจะไปได้ <laughs> กินน้ำผึ้งไปกี่หยดไว้นั่นน่ะ กินน้ำผึ้งไปกี่หยดไว้น่ะ 5เดี๋ยวไม่
มันเกิน
แล้วก็ ไปขายเหมือนเดิม
อีกสัก2 ชั่วโมงให้ห้องมันเย็นมันก็เปิดพัดลมได้ เปิดพัดลมได้กันนู่นเย็นนู่น ไม่ไหวมันร้อนเกินนะช่วงนี้ ช่วงบ่ายเนี่ยร้อน น้องดินมาก็ น้องดินอยู่เดียวเลย ร้อน
แล้วก็ไอ้นี่เนาะ
ช่วงนี้มันร้อนเนี่ยช่วงบ่าย สักบ่าย 2 โมง
ช่วงนี้ไม่ได้อัดคลิปลงนะคะ คือไปไลฟ์
พัดลมนั่ง 4 โมงแล้ว
ไม่ใช่ไปไลฟ์ดิ
กลับบ้านได้ ไปที่ก็6 โมง6 โมงกว่านี่ อยากไปเลย3 4 ชั่วโมง
ติดไอ้นี่
ไปชั่วโมง
ติดอะไรนะ
โอ้โหรอกัน
อุ้ยเย็น
3
อุ้ยมาอยู่โซนนี้เย็นนะคะคุณดูโอ้ย มีหิมะด้วยเนาะโอ้โห
มันจะหนัก
ฉันจะขายหมดไหมเนี่ย อันนี้ก็ เอ้ยขอบคุณเพื่อนที่ช่วย ขอดูตรงนี้ก่อน มันยังไปอีกได้อ่ะ มีคนเด้งมาแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะ ไปแล้วล่ะ บาย